หล่นแล้วเริ่มใหม่นะคะ วังเยี่ยมหนึ่งค่ะ วังเยี่ยมหนึ่ง คนสุดท้ายหรือตกน้ำที่มาข้างหน้าเลยค่ะ ตกหล่นแล้วเริ่มใหม่นะคะขวดหล่นแล้วเริ่มใหม่ อ่าจำปาดงที่หนึ่ง สามสอนอโคกแสงค่ะ
กดตรงไหนกดหยุดตรงไหน
ถูกถูก
ไม่ใช่หยุดตรงไหน
ไม่ต้องหยุดถ่ายไปเรื่อย
หล่นตรงไหนให้มาเริ่มคนแรกนะคะ สี่วังเยี่ยมเยี่ยม ห้าแสงเจริญ อ๋อกรรมการว่าน้องแวงแทงลึกไปว่าสั้นเพิ่นว่า
ที่หนึ่ง ตำบลขัวกาย อันนี้เป็นแข่งเกมนะฮะ
อาจารย์นักดนตรีถ้าพร้อมแล้วบอกด้วยนะคะ
และและตำบลของเราก็ได้ที่สองไม่ได้รางวัลนะฮะ แล้วก็กลับมากินขนมจีน ส้มตำอยู่ที่เต็นท์ของเราต่อ สองสองสอง
เป็นเสื้อคำเขาใจดำที่ทำเธอได้ไม่เป็นไรพี่ชายไม่ว่า หยุดเช็ดน้ำตา จะรอ
ตำบลนี้นะมีรถแห่มาด้วยนะ รถแห่มอสมิวสิกนะฮะ
ความคิดถึง เธอชาตินี้เจ้าบ่ฮักอายเลย ไม่เคยแม้แต่ในความเพ้อสายตา เจอรู้ตัวเสมอรักเธอรักเขา เดียว เมียหัวช่องมันมุ่งแต่เป็นไปพ่อ
ตอนนี้เสียงดนตรีจากทุกซุ้มทุกเต็นท์ ก็ดังก็หึมแข่งกันนะฮะ มีรถแห่หลายคันนะครับ
อย่าบ้าอย่าเพื่ออะไรมา คงสู้ยอบ่ได้ ถูกสาวอุบลเยอะใจ หรืออายจึงได้ใจ ดำวอนมนต์คลังเส้นทางสองสี่ ดึกอายคนดี หวนขึ้นมาทวนความจำ
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
ขอบคุณอสมทุกท่านด้วย
<laughs>
สวัสดีแล้วสวัสดีพี่น้องสโมสรค่ะ สวัสดีผู้บริหารแดดขอบคุณขอบคุณอสม สะท้อนใจน้องให้หักใจ ผู้บ่าวเมืองน้องอายอายสักเรื่องน้องใด นัดกันปีนี้ หน้าคอยมันสุดยอดอยู่แล้วบุญบังไฟ พญานาคฝากหัวใจไว้ อายสักลืมไหลปล่อยให้น้องรอออกพรรษาว่าสิมาพอปล่อยให้น้องรอ บ่แพ้ บ่เห็นทอดง่าย มาเลยเจ้าจ้าค่ะวันนี้พาพี่น้องยาวโยโย่ตอนสวยๆนะจ๊ะเปิดหัวสะกอนดอกพระบาโมเนหมอลำหมอลำหมอลำนี่หลายคนสวัสดีเซิร์ฟ เซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟ โซ่เขาแล้วพวกยานแดดโอ้ยเลือดฝาไม่ดีแสนาเขาต้องยังแต่งอยู่ สวัสดีท่านอสมทุกทุกท่านนะจ๊ะ ห่วงพี่ที่คูเวต นำมือดาวออกภาษาสิมาขอให้คนเคยฝากหัวใจมาขอมาใส่ในวันสงกรานต์เดือนเมษาที่ผ่านมาก็ยังไม่นานให้พาไปนั่งหน้าเบิ่งหมอลำที่วัดโพชัยบอกพอกันไหมให้มาเจอมือออกพรรษาจากวันนั้นเป็นต้นมาได้คุยกับไอ้ผ่านเฟซผ่านไลน์ก็หาทุกวันจนน้องนั้นได้หาฝากใจหอดมือผ่านมาเงียบหาย หรือว่าอาย นั้นเป็น
เดี๋ยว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 ใจเย็น
น้องนั่งตารอน้ำโอมือออกพรรษาเป็นอย่างนั้นจังว่ามาตัวให้ทาอยู่ลองลองผู้สาวปากกาเดือนนี้เอาใจหมดออก นางเปิดบังไฟพญานาคแล้วนางก็ลองบอกให้เกลือเสียงคนหัวเราะแต่คนออกนางนองนา เสิร์ฟหวานหวาน แม่ยังแม่ เพลงเถอะโอเคจ้ะแม่จ๋า ไอ้บอกมาว่าตั้งใจมาหลอกบอกมาว่าตั้งใจมาหลอกเป็นยังมาบอกให้น้องคอยนั่งทาตัวให้ฮักก็ตัวให้น้องทาตัวให้ฮักก็ตัวให้น้องทาบอกมาจับมาหัวละพี่ใจให้เกิดเกินไปแต่นั้นน้ำตาพอเช็ดน้ำตาหน้าเซ็ตมาไปพี่เฟ้ในใจนะออกพรรษา ขอใจเด้อสัญญา อยู่แค่ โอ้โห ขอบคุณมามีคนสวยนะ
ตอนนี้ก็ทางกลับจากงาน วันอสมแห่งชาติแล้วนะฮะ ก็เป็นบรรยากาศนะตั้งแต่เช้าจนถึงคลิปนี้ก็ประมาณสี่คลิปนะฮะฝากทุกท่านช่วยชมคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะครับ นั่งท้ายปิกอัพกลับมานะฮะ ร้อนมากนะ นะเห็นลุงช่างแล้วก็เพื่อนๆนะก็ทำนะปูยาแนวเนาะนะบ้านป้าอ้วนนะ เอฟ ซี นะฮะ ไม่แน่ใจว่าตอนที่พี่เสือกลับมาถึงเนี่ย เขาจะเสร็จกันหรือยังนะฮะ ส่วนช่วงเย็นคาดว่าจะเป็นการปลูกต้นโมกเนาะนะครับ อ่ะนะฮะเดี๋ยวเดินทางกลับบางปูแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปให้กำลังใจนะฮะ ก็มีทั้งหมดสี่คลิปเนาะ อย่าลืมติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ